สวัสดีครับท่านผู้ชม Lama News ขอนำท่านผู้ชมทุกท่านมายังสมรภูมิการสู้รบระหว่าง รัสเซียกับยูเครน ในวันที่ 1020 ครับ ยูเครน ใช้ลูกยาวถล่มรัสเซีย ตั้งแต่เหนือจรดใต้ สร้างความเสียหาย อย่างมากมาย แบบ ประเมินค่าได้ยาก ส่วนภูมิภาคคุส ดู เงียบไป ครับส่วนใน พื้นที่ ประเทศยูเครนนั้นการสู้รบยังคงดุเดือด ครับยูเครน อาจจะต้อง ถอนทหาร ออกจาก บางพื้นที่ครับเช่น ทาง ทิศใต้ของเมืองคูราคอฟ ครับและก็ นอกนั้น ยูเครน เอาอยู่ครับ ส่วนผลของการสู้รบกันในวันที่ 1020 เป็นดังนี้ครับ ทหารรัสเซียเสียชีวิต 1,390 นาย บาดเจ็บ 6,950 นาย รถถังถูกทำลายเพิ่ม 6 คัน รถเกราะ ถูกทำลายเพิ่ม 29 คัน ยานยนต์ทางทหาร ถูกทำลาย 54 คัน ปืนใหญ่ถูกทำลาย 5 ระบบ โดรนไม่มีเลยนะครับวันนี้ โดรนซาเฮดนะครับไม่ เข้ามารบกวนประชาชนชาวรัสเซียครับวันนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่ง ครูซมิสไซล์ สกัดกั้นได้2ลูก อุปกรณ์พิเศษถูกทำลาย 1 ระบบ กระสุนปืนใหญ่ 3,000 ลูก กระสุนปืนเล็ก 100,000 ลูก RPG 5,000 ลูก ครับ รวมมูลค่าความเสียหาย ของกองทัพรัสเซีย ในการสู้รบกัน วันที่ 1020 เท่ากับ 14,381,263 ล้าน8แสนบาท ครับ เพิ่มขึ้น จาก เมื่อวานนี้ 6,603 ล้าน บาทนะครับ ส่วนทิศทาง ของสงคราม นั้น ยูเครน ดูครบเครื่อง ครับณเวลานี้ มีทั้ง ลูกสั้นลูกยาว ทั้ง วงนอกวงใน ยูเครนดูดีกว่าครับ โดรนสาเหตุวันนี้ ไม่มีเข้ามาเลย ครับ อาจจะเป็น ผลิตไม่ทันหรือเปล่า หรือว่า หมดไปแล้ว สิ่งที่น่าเป็นห่วง มากที่สุดณเวลานี้ก็คือ โรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ ที่ซาปอริเซีย ครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม กราบขอบพระคุณ ทุกคำติชม ครับสวัสดีครับ